เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าคอของ ตัวพัดลมฟรีปั๊มเนี่ยมันขยับได้นะครับ เนื่องจากว่ามันขยับได้เยอะนะครับผมเลยไม่มีการสตาร์ทเครื่องให้เห็นนะเพราะว่าตอนที่เขานำรถเข้ามาเนี่ยเขายกรถเข้ามานะเพราะใบพัดมันแกว่งมากเดี๋ยวมันจะไปทำความเสียหายให้กับหม้อน้ำ ที่จบลงไปเนี่ยเป็นเพลงของ ศิลปินของ ประเทศเดนมาร์กนะครับ ไมเคิลเลิร์นทูล็อกนะครับเป็นศิลปินชาวล็อกนะครับ ซึ่งไมเคิลเลิร์นทูล็อกเนี่ยมีเอา เอาคนละงานอีกแล้วนะครับ กล่าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ และก็เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ว่าผมเปิด หัวหัวคลิปมาก็จะจัดรายการวิทยุอยู่เรื่อยเลยนะ <laughs> ก็ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับเป็นคราวนี้เป็นเรื่องของพัดลมฟรีปั๊มอีกนะครับแน่นอนนะครับ เดี๋ยว ทำซ้ำๆนะทำหลายๆหลายๆ อย่างมันก็จะมีความชำนาญนะฮะ กอกหูพูดไปทุกวันนะมันก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ประสบการณ์นะนะประสบการณ์ในการรับฟังนะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็น แบบในการ แก้ปัญหา รถที่มีเสียงดังของเครื่องยนต์นะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องมันแกว่งที่ข้างหน้านะครับ ผม ไม่ได้ติดเครื่องแล้วก็ถ่ายให้ดูนะเพราะมันแกว่งน่าเกลียดมากนะเดี๋ยวมันจะไปทำความเสียหาย ให้กับตัวบังลมนะครับเพราะว่าตัว เชฟโรเลต โคโลราโดนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ มันมีบังลมอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งบังบังลมอีกชั้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดนตัวพัดลมที่คอของฟรีปั๊มเนี่ย มันแตกนะครับ สาเหตุที่คอของฟรีปั๊มแตกเนี่ยเพราะว่าเขาไปเติมน้ำยาฟรีปั๊มเยอะเกินไปนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อี พี ก่อนหน้านั้นนะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งเป็นของ Fortuner นะครับเครื่อง สอง ที อาร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะสำแดงฤทธิ์เดชเร็วกว่าเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้เนี่ยเวลา เราขับไปถ้าพัดลมข้างหน้ามันหนืดมากๆเนี่ย ความรู้สึกแรกเนี่ยเสียงดังกระหึ่มแน่นอนนะครับความรู้สึกที่สองคือเกียร์มันจะไม่เปลี่ยน แบบ ราบเรียบนะครับมันเปลี่ยนแบบช้านะครับ มันไม่ตัดรอบเอาง่ายๆนะ เราต้องละคันเร่งก่อนแล้วก็ถึงจะส่งเข้าไปมันถึงจะตัดให้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ฉะนั้น มันเปลี่ยนโดยใช้เท้าข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะครับ มันไม่สนใจเสียงเครื่องนะครับคุณจะกระหึ่มแบบไหนก็ไม่สนใจนะครับ เวลา เรา เจอประสบปัญหานี้นะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ย มันจะทำให้ตัวคอของ พัดลมฟรีปั๊มเนี่ยได้รับความเสียหายเนื่องจากว่า มันมีแรงโหลดมากนะครับ ขั้นตอนที่ผมถอดเนี่ยผมจะไม่ถอดหม้อน้ำนะครับ ไม่ถอดบังลมนะ คือไม่ออกมาเลยเอาแต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวฟรีปั๊มนะ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับโดยที่ น้ำยาหม้อน้ำไม่ต้องถ่ายออกนะครับ วิธีการของผม ค่อนข้างที่จะ ทำช้าหน่อยนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าในการถอดหม้อน้ำเนี่ย มันก็ต้องสูญเสียน้ำยาหม้อน้ำนะครับ หรือออกมาเยอะมากมายเลยนะครับแต่ว่า ถอดแบบผมเนี่ยก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ ผมเคย บอกไว้ ก่อนที่ผมจะทำคลิปนะว่า แมวขาวหรือว่าแมวดำนะครับ ไม่ไม่ต้องสนใจนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ มันจับหนูได้ก็พอนะครับ กูคือจะมีวิธียังไงก็ได้นะเอามันออกมานะคุณจะจะทำยังไงก็ได้นะคุณจะเอาหินเจียมาตัด ตัวของบังลมก็ได้นะแต่ตัดแล้วเนี่ย เวลาใส่ ตัวบังลมเข้าไปเนี่ยต้องให้มัน ใช้งานได้นะครับไม่ใช่แค่ตัดเพื่อจะทำลายนะครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการถอดเอาตัวพัดลมฟรีปั้มออกนะครับ ตัวซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพัดลมฟรีปั้มตัวใหม่นะเบิกเบิกขึ้นมาใหม่เลยนะเพราะว่าคอมันแตกแล้วมัน มันใช้งานไม่ดีหรอกครับคือซ่อมได้ไหมมันซ่อมได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากพอมันแตกแล้วมันมีน้ำมัน ค่อนข้างน้ำมันมันซึมออกมานะครับ ประกอบกับตอนที่มันเหวี่ยงเนี่ยตัวตัวของ ของตัวพัดลมฟรีปั๊มเนี่ย มันจะหนีหนีศูนย์นะครับหนีศูนย์แล้วมันก็จะมีการ ขยับตัวหรือว่ามีช่องว่างนะเนี่ยมีช่องว่างหรือแกปเอาพูดง่ายๆตามภาษาวัยรุ่น มันมีแกปนะครับ เมื่อเมื่อเราถ้าเราซ่อมซ่อมเสร็จเนี่ย เวลาใส่เข้าไปเนี่ย ตัวแกปนั่นเนี่ยถ้ามันมันยังหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็น ระเบิดเวลานะรอวันที่จะระเบิดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นเพื่อตัดปัญหานี้ไปเลยนะแล้วก็เบิกของใหม่ไปเลยนะครับ ซึ่งของใหม่เอามาแล้วก็ จัดการเปลี่ยนนะครับ พื้นฐานของตัวโคโลราโดเนี่ย ถ้าคนเคยทำรถ ยุค เก้าสิบ มาก่อนก็จะหลับตาทำได้เลยนะครับ สมัยนั้นจะผมผมเท้าความนิดหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆไม่อยากฟังก็ปิดเสียงไปนะแล้วก็ดูแต่ภาพนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าคลิปมันยาวไปก็ กดให้มันรีไวๆนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหงุดหงิดเอานะครับ ในยุค เก้าสิบ เนี่ยจะมี รถที่ใช้พัดลมฟรีปั๊มแบบนี้นะครับก็คือใช้ ตัว ตัวที่ใช้ต้องใช้ประแจหมุนนะครับของของ โตโยต้า หรือว่าของนิสสันเนี่ยจะใช้เบอร์สิบสอง หรือว่าเบอร์สิบนะสำหรับนิสสันจะใช้เบอร์สิบ สี่ตัวในการล็อก ตัวคอของ พัดลมฟรีปั๊มนะครับของ โตโยต้า เนี่ยหลักๆเลยจะเป็นเบอร์สิบสองนะครับของ มิตซูบิชิ ก็จะเป็นเบอร์สิบแต่เป็นตัวผู้นะ ของนิสสันเป็นตัวเมียนะครับ แต่มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู รู้สึกจะเป็น ตัว E อี สิบ นะ อี สิบ อี สิบ นะ อี สิบ นะครับ ก็รถสมัยนั้นจะเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะแล้วก็มีพัดลมฟรีปั๊มแบบนี้นะครับแล้วก็มีน็อตล็อกพัดลมฟรีปั๊ม เป็นเบอร์ ตัวสามสิบสี่ นะตัวเบอร์สามสิบสี่แต่ของตัวของ เชฟโรเลต โคโลราโด นะครับเป็นตัวเบอร์สามสิบหกนะครับฉะนั้น ผม อยู่ในยุคของเก้าสิบนะผมมองออกปุ๊บผมก็สามารถที่จะจัดการได้เลยนะฮะมันเป็น คล้ายๆกับพัดลมของตัว บี เอ็ม นะซึ่งสมัยนั้นเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็มีพัดลมแบบนี้อยู่แล้วนะของรถเบนซ์นะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะเบนซ์พวก C Class นะฮะแล้วก็พวก เออ C Class เป็นพัดลมไฟฟ้าโทษทีนะเป็นพวก E นะตระกูล E ทั้งหลายแหละนะไม่ว่าจะเป็น E หน้า E หลังนะ ก็จะเป็นพัดลมฟรีปั๊มอยู่นะครับซึ่งของเบนซ์กับ บี เอ็ม สองยี่ห้อนี้ เขาไม่ให้ ถอด ฟรีปั๊มนะครับ แต่พวกผมก็ เจาะเอานะใช้สว่านเจาะแล้วก็ตามรูแล้วก็เติมเนี่ยฟรีปั๊มเข้าไปดูสิดูด้วยความซนของ ช่างสมัยก่อนนะครับ เนื่องจากว่า สมัยก่อนเนี่ย ราคาอะไหล่ค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะครับพัดลมฟรีปั๊มตัวหนึ่งนี่ แบบ แหม ราคาเอาเรื่องเอาราวนะฉะนั้น วิธีที่จะเอาชนะเขานะเอาเอาง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้นะก็เหมือนกับ เอ่อปรมาจารย์ที่สั่งสอนผมนะเขาก็บอกผมว่า แมวขาวหรือแมวดำนะ ไม่ต้องสนใจมันนะขออย่างเดียวจับหนูได้เป็นพอนะนั่นแหละครับเป็นแนวคิดของช่างโบราณเมื่อเมื่อก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะสมัยนี้ แมวขาวกับแมวดำก็สู้ กาววิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยนะครับเออคือไม่สนใจเลยนะก็คือเปลี่ยนอย่างเดียวไงครับเปลี่ยนอย่างเดียวมีอะไรมาก็เปลี่ยนนะไม่มีการซ่อมแซมนะสมัยก่อนเนี่ย เจาะรูนะฮะเจาะรู ข้างๆตัวคือเขาจะมีหน้าแปลนสำหรับ เจาะรูอยู่แล้วนะหน้าแปลนที่เป็นตัวฟรีปั๊มนะแล้วก็เจาะรูเป็นน็อตเบอร์เบอร์สิบนะฮะแล้วก็ตาบเกลียวนะ ตาบเกลียวเสร็จนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเศษของตัวตัวเจาะเนี่ยมันจะเล็ดลอดเข้าไปนะเพราะเวลาเขาเจาะเนี่ย เขาจะเอามันขึ้นไปแล้วก็เจาะจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะ เออนะฮะวิธีเอาชนะของเขานะฮะแล้วเวลาเจาะเสร็จนะครับน้ำมัน ฟรีปั๊มหรือน้ำมันโอดีซีเนี่ย มันจะไหลลงมานะมันก็จะพาเศษอลูมิเนียมลงมานะดูแนวคิดสมัยโบราณครับ แล้วก็ ใช้ตัวตาบเบอร์สิบตาบเพื่อจะเป็นเกลียวนะแล้วก็หาน็อตเบอร์สิบแล้วก็ รองด้วยแหวน ทองแดงนะ ป้องกันการรั่วซึมออกมานะแล้วก็มีการเติมน้ำยา โอดีซีนเข้าไปในตัวของ ฟรีปั๊มนะครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับคืนไปนะนั่นคือวิธีการเอาชนะ อะไรสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้คงจะไม่ต้องมีการทำแบบนี้แล้วนะครับคือเปลี่ยน สถานเดียวนะครับมีอะไรมาก็จัดการเปลี่ยนเหมือนคันนี้นะเชฟโรเลตโคโลราโดนะก็จัดการเปลี่ยนมันไปนะครับ แล้วก็การประกอบก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ถอดบังลมนะครับคือผมหมุนเอาฝั่งที่ข้างล่างมาขึ้นมาข้างบนนะเพื่อจะ มีช่องว่างให้ตัวของฟรีปั๊มเนี่ยมันออกมาได้แล้วก็ตัวของพัดลมมันออกมาได้นะลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับไม่ต้อง เสียค่าน้ำยาหล่อเย็น ไม่ต้องเสียค่าน้ำยาไม่ไม่ต้องเสียค่ารื้อมากนะครับเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ผมนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะประกอบกลับคืนนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่านะครับว่าช่างในยุค เก้าสิบ เนี่ยอย่างผมเนี่ย มีวิธีการซ่อมยังไงนะครับ แล้วก็ เวเวลาใส่ใส่กลับคืนนะตอนนั้นก็ เรายังไม่มีความรู้มากนะก็ ก็ต้องหมุนจะใช้ความรู้สึกเอานะใช้ความรู้สึก นะครับความรู้สึกในการหมุนว่า มันมีความหนืดเท่านี้ได้ไหมนะ แรกๆก็ใส่เข้าไปนะครับ สมัยนั้นเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ บี เอ็ม ตัว อี สิบ นะครับเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์ แล้วแล้วผมจะเล่าให้ฟังด้วยสมัยนั้นด้วยความที่เรามีความคิดกว้างไกลนะฮะกว้างไกลนะ เออ มันเป็นคาบูไฟฟ้านะฮะ เพื่อนๆคงคงคงเห็นคาบูที่ใหญ่ๆนะมันรวนมากเลยสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะตอนที่ผมทำนะครับ ก็เอาคาบูของโตโยต้าไปแปลงใส่ คาบูของ บี เอ็ม นะนั่นนั่นนั่นตอนวัยรุ่นอยู่เลยนะคือ คือเริ่มดัดแปลงแล้วเพราะว่าเฮ้ย คาบูไฟฟ้าเนี่ย โหมันค่อนข้างที่จะรวนมากนะแล้วกินน้ำมันมากเลยรถสมัยนั้นนะถึงแม้เจ้าของรถเนี่ยจะมีปัญญาเติมน้ำมันนะแล้วก็น้ำมันสมัยนั้น ถูกนะครับถูกไม่ไม่ไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยที่ผมทำเนี่ยโอ้โห ย้อนไป นานมากนานมากแล้วนะครับ ก็ เอาคาบูโตโยต้านะไป แปลงใส่ เครื่อง บี เอ็ม ซะนะ เออก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่า คราวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าว่า ผมแปลงจาก เครื่องที่เป็นคาร์บูเรเตอร์นะเป็นเครื่องหัวฉีดเลยนะโอ้นั่นแปลงมานานเลยนะ ตอนนี้ก็มาดูการเปลี่ยนตัว พัดลมฟรีปั๊มนะในแบบฉบับที่ไม่ต้องถอดหม้อน้ำนะถ้าถอดหม้อน้ำเดี๋ยวมันจะ เหมือนคนอื่นไปนะเราไม่ต้องถอดเลย <laughs> มันจะได้มีคอนเทนต์ไงนะจะได้มีเรื่องนำเสนอนะถ้ามันเหมือนเหมือนกันมันนำเสนอแล้วมัน มันไม่น่าสนใจนะเราต้องมีความแตกต่างกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็ บอกอยู่แล้วนะฮะว่า เวลาเติมเนี่ยถ้าเติมน้อยมันก็เป็นการดูแลรักษานะครับ ถ้าเติมเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายนะ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเกียร์เติมเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะมันก็จะล้นออกไปตรงซีล ข้างหน้า torque converter แล้วก็ซีลข้างหลังของเพลาขับนะครับ น้ำมันเครื่องเหมือนกันเติมมากก็ไม่ดีนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเติมมาก มันก็เติมได้แค่สุดนะครับไม่มีอะไรครับ น้ำยาแอร์ ว่าว่ากันถึงเรื่องน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ถ้าเติมเยอะเกินไปมันก็จะระบายออกหรือไม่ก็สายก็จะระเบิดนะครับ หรืออันดับสองก็คือคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดบ่อยนะครับเพราะว่า แรงดันข้างในเนี่ยมันมันโอเวอร์มันเกินไปนะครับ สิ่งไหนที่มันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีสิ่งไหนที่มันน้อยเกินไปก็มันไม่มันไม่ดีมันต้องอยู่ ระหว่างกลางๆนะครับระหว่างกลางๆนะครับ เพื่อนๆคงจะคงจะอยากจะตั้งคำถามเหมือนมาเหมือนกันนะครับว่า เอาเวลาขัน น็อตล็อกเข้าไปที่ตัวของ ผู้เล่ข้างหน้า พัดลมฟรีปั๊มเนี่ย มันไม่มันไม่คลายเหรอนะครับ คือ เวลาเครื่องยิ่งหมุนเนี่ยมันจะยิ่งแน่นไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องยิ่งหมุนยิ่งแน่นผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเหมือน บี เอ็ม นะฮะ ยิ่งหมุนยิ่งแน่นนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในการรีวิวในการเปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊มของ เชฟโรเลต โคโลราโดนะครับซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ต้องถอดหม้อน้ำนะครับ เซฟค่าน้ำยาหม้อน้ำไปนะครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดี ครับผม